กล้วยไม้ช้างแดงชุมพรเป็นกล้วยไม้ที่ดูแลง่าย เหมาะสำหรับคนมือใหม่ที่เพิ่งหัดเลี้ยงกล้วยไม้นะคะ เนื่องจากกล้วยไม้ช้างแดงเป็นกล้วยไม้ที่มีลักษณะค่อนข้างแข็ง ใบเรียว เป็นดอกที่ออกดอกได้ยาวนาน ออกดอกทนทาน ร่วม2 เดือนนะคะ เมื่อช้างแดงออกดอกแล้ว ดอกจะบานไปร่วม2 เดือน จึงจะเริ่มโรย และในไม่ช้าเมื่อต้นสมบูรณ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็จะออกดอกซ้ำค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าพามาชมกล้วยไม้ช้างแดงชุมพร มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ ต้นกล้วยไม้ช้างแดงชุมพร จะปลูกไว้ตรงบริเวณไหนของบ้านก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นต้นกล้วยไม้ที่ปรับตัวกับสภาพดินฟ้าอากาศได้ดี ซึ่งเราอาจปลูกไว้ที่ร่มรำไร หรือที่มีแสงแดดจัด ตรงนี้เป็นที่มีแสงแดดจัดนะคะ ต้นกล้วยไม้ก็จะออกดอกชูช่อไสวให้เราได้ชื่นชมกันค่ะ แต่เมื่อต้นกล้วยไม้อยู่ในที่แสงแดดจัด ใบเขาอาจจะดูไม่สวยนะคะ ใบกล้วยไม้อาจจะมีสีเหลืองขึ้นมาบ้าง แต่ก็ออกดอกให้เราตลอดทั้งปีเหมือนกันค่ะ ต้นกล้วยไม้ช้างแดงชุมพร จะมีรากอากาศที่มีขนาดใหญ่ รากอากาศนี้จะช่วยต้นกล้วยไม้มีความชื้นอยู่ตลอดเวลา เพราะเวลากลางคืน รากอากาศก็จะทำหน้าที่ดูดซับน้ำค้าง หรือความชื้นมาเก็บไว้ที่ต้นกล้วยไม้นะคะแม้ว่าบางครั้งเราอาจจะไม่ได้รดน้ำต้นกล้วยไม้ แต่ต้นกล้วยไม้ก็เจริญเติบโตได้ตามปกติค่ะ บางต้นไปปลูกไว้ที่ริมรั้ว ริมรั้วที่ไม่มีดินนะคะ เป็นกำแพงเฉยๆ รากเขาก็จะซอกซอนลงไปตามซอกกำแพง นี่ไงคะ ก็จะชูช่อดูสูงเด่น นี่คือกล้วยไม้ช้างแดงชุมพรนะคะ ซึ่งมีลักษณะโดยเฉพาะ ตากแดด โดนแดดได้ตลอดทั้งวัน โดยดอกไม่ร่วง ดอกไม่เหี่ยวเขาจะเหี่ยวต่อเมื่อผ่านไปประมาณ2 เดือนนะคะ ดอกจึงจะค่อยๆเหี่ยว และหลุดร่วงไปทีละดอกทีละดอกค่ะ หลังจากนั้นต้นจะฟักตัวฟูมฟักตัวเองขึ้นมาใหม่ ประมาณ 2-3 เดือน ก็เริ่มมีช่อใหม่ ให้เราได้ชื่นชมกันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นเช่นนี้ตลอดไป การขยายพันธุ์กล้วยไม้ช้างแดงชุมพร ก็เป็นการขยายพันธุ์ที่เป็นไปตามธรรมชาติ ก็คือขยายพันธุ์โดยวิธีไม่ยุ่งยากค่ะ ตัดลำต้นส่วนที่ยาวเกินไป และนำไปปลูกเลี้ยงต้นใหม่นี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ กว่าต้นจะเติบโตและให้ดอก บางต้นถ้าเป็นยอดอ่อนอย่างนี้ อาจจะใช้เวลาร่วม1 ปีค่ะ จึงจะเติบโตเป็นต้นใหม่ เป็นต้นที่สมบูรณ์พร้อมที่จะให้ดอก นี่คือกิ่งช้างแดงที่ญาติเตรียมตัดเพื่อส่งให้ลูกค้านะคะ ก็จะเลือกกิ่งที่สมบูรณ์ กิ่งที่แข็งแรงค่ะ ส่วนกิ่งนี้เคยออกดอกมาแล้ว2 ครั้งนะคะ กิ่งใหญ่นี้นำไปก็สามารถมีดอกใบของกล้วยไม้ช้างแดงด้านหลังใบจะดูเป็นสีอ่อน
ปลูก ใหม่
ดูไม่สวยนะคะ ออกคล้ายสีน้ำตาล แต่เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะนี่หลังใบ หากเราพลิกมาหน้าใบก็จะเป็นสีเขียวเข้ม เวลาเพื่อนๆเห็นในรูปถ่ายก็อย่าทึกทักเอาก่อนนะคะว่ากล้วยไม้นี้เป็นกล้วยไม้ขาดสารอาหาร ให้สังเกตว่าที่เราเห็นนั้นเป็นรูปด้านหลังใบหรือหน้าใบนะคะ หากหน้าใบก็จะเป็นสีเขียวเข้มเป็นมัน เพราะเป็นกล้วยไม้ชนิดที่มีใบหนา ใบแข็งแรง หากหลังใบก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อน ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ เวลาเรานำกล้วยไม้ช้างแดงไปปลูก หากเป็นต้นที่มีรากอากาศแล้วก็สามารถปลูกติดได้โดยง่ายค่ะ อย่าง2ต้นนี้นะคะ ไปถึงลงปลูกได้เลยค่ะ เครื่องปลูกกล้วยไม้ช้างแดงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ใช้กาบมะพร้าวสับหรือผสมใบก้ามปูผุไปบ้างก็ได้ค่ะ แล้วนำกล้วยไม้ช้างแดงลงปลูก กล้วยไม้ช้างแดงก็จะเจริญเติบโต แต่เวลาเพื่อนๆนำไปปลูกนะคะ อย่าเคลื่อนย้ายต้นกล้วยไม้ในระยะที่ต้นกล้วยไม้กำลังจะออกราก คือช่วง 3 เดือนแรกห้ามเคลื่อนย้ายนะคะ หากเคลื่อนย้ายบ่อยๆ รากของต้นกล้วยไม้ก็จะไม่เจริญเติบโตออกมาเท่าที่ควรค่ะ นี่คือต้นกล้วยไม้อีกช่อหนึ่งนะคะ ที่กำลังแทงช่อดอกออกมาใหม่ หลังจากพักตัวอยู่2เดือน ต้นนี้ออกดอกมาแล้ว2ครั้งค่ะ ออกดอก2ครั้ง ครั้งละประมาณ2เดือน แล้วพักตัวอยู่2เดือน ก็เริ่มออกดอกช่อใหม่อีก ก็จะเป็นเช่นนี้เรื่อยไปค่ะ หากเราปลูกกล้วยไม้ไว้รอบๆบ้าน ดอกเขาจะบานไม่พร้อมกันนะคะ หรือบางต้นอาจจะบานพร้อมกัน เราก็จะมีต้นกล้วยไม้หลายๆต้นอยู่รอบบ้าน เรามีต้นแม่เพียงต้นเดียวแล้วนำไปขยายพันธุ์ แต่หากเราขยายพันธุ์เอง อาจต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะ กว่าจะได้ต้นที่เติบโตพร้อมที่จะให้ดอก ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย